ภาพล่าสุดสิงโต เดอะสตาร์ บอกเลยว่างานดีมากเวอร์ ยังจำกันได้ไหมคะสิงโต เดอะสตาร์ 5 หรือสิงโตสหรัฐ จากเวทีประกวดนักร้อง ลัดฟ้าสู่นักบินกองทัพอากาศไทย ห่างหายไปจากวงการบันเทิงนานพอสมควร มาชมภาพล่าสุดของหนุ่มสิงโต ที่บอกเลยว่ายิ่งโตยิ่งหล่อ หุ่นสวยมากๆ หล่อฉุดไม่อยู่จริงๆ ตอนนี้สิงโตกลายเป็นหนุ่มหุ่นหมีที่มักจะมีภาพแซ่บๆ อัปเดตลง IG ที่เป็นประจำ สำหรับหนุ่มสิงโต ที่ปัจจุบันดูต่างจากเดิมมาก ไว้หนวดเครามาดเข้ม แถมด้วยหุ่นล่ำกล้ามแน่นทรมานใจสาว และล่าสุดสิงโต เดอะสตาร์ก็ออกมาเผยภาพเด็ดสุดร้อนแรงอีกครั้งกับชุดว่ายน้ำกับแฟชั่นชุดว่ายน้ำนุ่งเพียงกางเกงว่ายน้ำตัวเดียว อวดหุ่นสุดล่ำบึกที่หลายคนเห็นแล้วต้องร้องว้าว โดยภาพดังกล่าวเป็นช็อตแช่น้ำครึ่งตัวที่ทำเอาหลายคนแอบโฟกัสผิดจุด บอกเห็นแล้วอดซูมไม่ได้จริงๆ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ